ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อขึ้นเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่15มกราคม68ลาวพัฒนาออก725381ครับเลขล่างก็ออก53เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้กันลุดนะพี่น้อง นะครับ เด่น6รอง2บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับมา18 53นะครับ เตรียมกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดเต็มชุดวิ่นเข่าอยู่ได้อพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7บ่มาจักตัวพี่น้องแต่ว่ามาหา5 6 7 2 3 4ก็มาหา3เนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมบ่มักหาพี่น้องเอ้ยหลุด ครับตัวเด่นๆบ่มานะครับ นี่แค่6 3 7 3นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับว่าได้ตัวใด ครับ ครับก็จะเป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่17 บนล่าง บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ2กับ3ชุดเต็มได้พี่น้องได้ชุดเต็มมันได้7 2 3 4 7 8 9พี่น้อง ครับชุดเต็มชุดวินพี่น้อง ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ27 28 29นะครับ37 38 39ครับหลัก4ก็จะมี4 7 4 8นะพี่น้องเด้อ ครับ ครับเน้นให้27 28 37 38พี่น้อง ครับอันนี้หลักสี่ได้พี่น้องเด้อหลักสี่มักกะจับเอา47 48 49พี่น้อง ครับพ่อแต้มจับให้6ชุด6หางแค่นี้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด2กับ3ครับชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ2 3 4 7 8 9นะพี่น้องเนาะ ครับก็มี27 28 29 37 38 39ครับเน้นให้27 28 37 38พี่น้อง เอาหลัก4มักเฮากะจับเอาได้พี่น้องเด้อ47 48 49นะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม